พาพี่น้องที่เคารพนะครับมาชมบัวเล็บช้าง นะฮะบัวเล็บช้างก็คือฐาน ของพระซุ้มกอนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วบัวเล็บช้างเราจะเห็นเนี่ยมีลักษณะ ก็คือห้า ห้าเม็ดหรือว่าห้ากลีบนี่ครับบัวเล็บช้างนี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปแล้วแต่กลุ่มนะครับพี่น้องครับ แล้วแต่พิมพ์แต่ว่าจะคงแบบลักษณะบัวห้ากลีบนี้ นะครับโดยทั่วไปเอกลักษณ์ นะครับร่วมกันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เม็ดแรกจะเป็นลักษณะคล้ายๆวงรีแล้วก็มีเนื้ออยู่ตรงกลางนะครับมีเนื้อกันอยู่ตรงกลางเป็นลักษณะนี้ เม็ดที่สองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ เกือบจะเป็นวงรีหรือวงกลมนะครับเต็มวงนะครับแต่ว่าจะเล็กกว่าเม็ดแรกเม็ดแรกจะวงรียาวอันนี้จะค่อนข้างที่จะสั้นนะครับเม็ดที่สอง นะเม็ดที่สามเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นแบบโค้งวงกลมนะครับ โค้งวงกลมนะเพราะเม็ดที่สามนี้จะอยู่ตรงกลางพอดีเห็นไหมครับ จะมีขีดลักษณะแบบนี้ เม็ดที่สี่นะครับจะคล้ายๆเม็ดที่สองแต่ว่าก็ไม่เหมือนกันซะเลยนะพี่น้องครับเห็นไหมครับ การวาดโค้งขึ้นจะสูงกว่านี่จะวาดต่ำกว่าเห็นไหมครับ สูงจนแบบชิดกับบริเวณขานะครับ แล้วก็เม็ดที่ห้านะครับจะคล้ายๆเม็ดที่หนึ่งแต่ว่า จะวาดขึ้นแบบวงกลมนะครับเป็นลักษณะวงกลมแล้วก็มีเม็ด นะครับอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ นี่คือเอกลักษณ์เห็นไหมครับ นี่ครับ ถ้าเราจดจำได้มันก็จะง่ายมากเลยในการพิจารณานะครับ เพราะว่าพระถอดพิมพ์ถอดแบบนะครับ ความเป็นเหลี่ยมเป็นสันเป็นคมความลึกเหล่านี้มันจะหายไป นี่ครับ นี่ครับพระถึงแม้ว่าจะเป็นพระ เจ็ดแปดร้อยปีก็ตามนะครับ นี่ครับแต่ความลึกเห็นไหมครับ ความคมความลึกเห็นไหมครับโดยเฉพาะร่องรักแร้เห็นไหมครับ ความลึกเห็นไหมร่องลึกมาก ลักษณะมิติ นะครับมิติความลึก ของพระซุ้มกอนี่จะจะถือว่าเป็นพระแบบ นูนสูงนะพี่น้องลึกเป็นลึกสูงเป็นสูงต่ำเป็นต่ำนะครับลึกลงไป ลึกมากๆมิติเห็นไหมครับลึกมากเห็นไหมนี่ครับตัวนี้ ซอกต่างๆจะลึกมาก นี่ครับ แล้วเนื้อเนื้อพระนี่จะละเอียดเป็นดินคองละเอียดมากเลยนะครับนี่ครับ แล้วก็มี เราสังเกตดีเราจะเห็นมีลักษณะ ตะเข็บบริเวณนี้นะครับนี่ครับตะเข็บ นะครับแล้วก็ตะเข็บนิดๆบริเวณนี้เห็นไหมครับ นะส่วนด้านในนะครับใบหน้า ก็เป็นพุทธศิลป์อีกอย่างหนึ่งที่เราถ้าเราจดจำได้ก็จะดีนะครับใบหน้านี่จะเป็น ใบหน้าเหมือนแบบเขมรบายนนะพี่น้องที่เคารพเห็นไหมครับ จะเป็นใบหน้าใหญ่นะค่อนข้างที่จะกลมนะครับ ดวงตานะครับ เป็นหลุมโบแล้วก็มีเม็ดตานะครับ สูงต่ำไม่เท่ากันนะครับตาซ้ายจะสูงกว่าตาขวา มีลักษณะร่อง นะครับร่องหน้าผากเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วหูเนี่ยพี่น้องสังเกตองศาของหูจะชี้ไม่เท่ากัน นะหูซ้ายนะครับชี้มาทางนี้หูขวาชี้ออกไปทางนี้เห็นไหมครับองศาไม่เท่ากันต่างกันนิดหน่อยนะครับ ลักษณะใบหน้า งดงามนะครับบึกบึนงดงามนี่คือพระซุ้มกอ นะครับปกติพิมพ์นี้เราจะเห็นแต่เนื้อที่ออกเป็นสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลสีไฟแห้งแต่นี่แบบออกอมเทาอมดำนะฮะก็ถือว่าพิเศษมากๆนี่ครับ ลักษณะของธรรมชาติด้านข้างนะครับเราจะเห็นว่ามีรูมีร่องนะครับแล้วก็มีลักษณะของคราบลาลักนะครับลาลักที่เกิดขึ้นจากกาลเวลาเห็นไหมครับนี่ครับ ที่ดำๆเนี่ยเราขยายดูหน่อยได้นี่ครับ ขยายปุ๊บก็จะชัดมากเลยนี่ฮะ ลาลัก ปรากฏลายนิ้วมือลางๆนะครับแล้วก็มีเหลี่ยมที่สำคัญที่สุดคือเหลี่ยมนี่นะครับนี่ครับมีเหลี่ยม นี่ครับ มีเส้นขอบนะครับขอบหลังจะเล็กกว่าขอบหน้าคือหน้าจะบานออกนะครับ แล้วก็มีร่องรอยของลักษณะของ กระดานไม้นะครับลายลายกระดานเปลือกไม้เห็นไหมครับนี่ครับเป็นลายกระดานเปลือกไม้ที่มากด นี่ครับที่เป็นธรรมชาติมากเห็นไหมครับมีความคม นะครับมีความคมตามร่องนะครับ สวยงามมากๆแล้วปรากฏไข่ได้นะพี่น้องครับปรากฏไข่ไข่ขึ้นนะฮะ ตามกาลเวลานะครับระยะเวลาเรายาวนาน นี่ครับธรรมชาติเหลือเกินนะครับ สวยมากๆนะครับนี่คือพระซุ้มกอนะครับ มรดกแผ่นดินไทยของเรานะครับ สนใจก็แบ่งปันกันได้นะครับ